สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกบัวดินบานค่ะ สีนี้เธอชื่อไมพิโคทีนะคะ ไมพิโคทีนะคะ สวยมากๆนะคะ สีสดๆสวยๆ แล้วก็มีความเป็นทูโทนแบบนี้นะคะ ข้างในสีขาวกลีบข้างนอกสีชมพูบานเย็นค่ะ ก็มีสีอื่นๆก็จะมี ตัวนี้ Double Lotus ค่ะ เป็นบัวดินดอกซ้อนนะคะ สีชมพู ตัวนี้เป็นแดงลำดวน แต่ว่าบานตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เลยสีซีดๆหน่อยนะคะ วันนี้มี Double Lotus อยู่ 3 ดอก อันนี้ 2 ดอก แล้วก็นี่อีก 1 ดอก สวยมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line @yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ